สวัสดีครับ กลับมาพบกับเหินฟ้ารีวิวนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นเหินฟ้ารีวิว snsd นะครับ ก็เป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งนะครับของเกาหลีเลย นั่นก็คือ Girl'Generation นะครับ วันนี้ก็จะมา unboxing นะครับ ตัวอัลบั้มนะครับ แต่วันนี้นะฮะจะนำชุดอัลบั้มที่เป็นชุดของโซโล่นะครับ ก็คือ leader นะครับ kim taeyeon มาให้ดูกัน นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คืออัลบั้ม Why นั่นเองนะครับ นี่เป็นเพลงที่ฮิตมากๆนะครับสำหรับ Why เป็นอัลบั้มของแท้นะครับ จากเกาหลีเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือปกด้านหน้านะครับ ด้านข้าง นี่นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ Why อยู่ด้วย Taeyeon นี่ก็เป็นแบบผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็มีอิทธิพลมากๆนะครับ ปัจจุบัน Taeyeon นี่นะครับ Taeyeon ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ SM โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านใน นี่นะครับ Why Taeyeon โอ้พอเปิดออกมาก็จะเจอกับ CD Why Why CD นะครับ ก็จะมีแผ่นกระดาษอีก มีแผ่นนี้ นี่นะครับ Why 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 แต่ทีนี้ที่ผมซื้อมานะครับ จะเป็นมือสอง จะไม่มีโฟโต้การ์ดนะครับ ก็จะเป็นอัลบั้มเปล่าๆแต่ก็เอาไว้ฟังนะครับ มาดูโฟโต้บุ๊กนะครับ มาดูรูปกัน kim taeyeon Why ว้าอันนี้ในคลิปวิดีโอนะครับ ในมิวสิกวิดีโอก็จะเจอชุดนี้ เลือกสถานที่สวยมากๆนะครับ ที่มันเป็นฟิล์มทะเลทราย เป็นทะเลทรายเลยแหละ แล้วก็มีกังหันลม ว้านี่นะฮะ ดังมีความสุขเนาะ พี่แทนะครับ พี่แท นี่สวยครับ จริงๆ น่าจะเอาภาพเนี้ยมาทำปก เนี่ย เอามาทำปกก็ได้เซ็กซี่มากเลย ถ้ามาทำปกก็สุดยอด นี่ตอนกระโดดลงน้ำ อันนี้ก็เป็น name list นะครับของเพลงอันนี้จะเป็น Starlight อันนี้ตอนเล่นสเก็ตบอร์ด นี่ไงสเก็ตบอร์ด เยอะมากครับ รูปเยอะมาก กินน้ำ น่ารักอะ น่ารักมากๆนะครับ Taeyeon แล้วจริงๆนิสัยนางก็น่ารักมากจริงๆ เหมือนไปเจอตัวจริงมาแล้ว ในคอนเสิร์ตนะครับ ในคอนเสิร์ตนี่ Persona นะฮะ ใครได้ไปบ้าง ช้อปปิ้งนะครับ ว้าว เซ็กซี่มาก โอ้ อันนี้ชุดสั้นไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็น สังเกตตรงนี้นะครับ มีสติกเกอร์ตัว Y ด้วย ที่ตรงตา สวยเนี่ย หน้าเป็นปกหน้า เป็นปก หมดแล้ว นี่นะครับก็เป็นอัลบั้ม Why นะครับของ Taeyeon ซึ่งหลายๆคนนะต้องชอบมากๆเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ช่วยกันอุดหนุนพี่แทเนาะ ปัจจุบันพี่แทดังมากนะครับ Taeyeon เนี่ยดังมาก แต่ละประเทศก็รู้จักนะครับ แฟนๆชาวเอเชียเนี่ย ถ้าบอกว่านักร้องหญิงโซโล่เดี่ยวเนี่ย Taeyeon ก็เป็นอันดับต้นๆนะครับ จาก Girl'Generation นั่นเอง เดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับ ก็จะนำ อัลบั้มหรืออะไรของ Girl Gen นะครับ มารีวิวอีก ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย